น่าจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งจะมีโต๊ะนั่งแล้วโต๊ะไม่มีเลยแต่
เราต้องทำด้วยใจอะลูก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่ลงไปในจานเนี่ย เราจะต้องใส่สิ่งที่ดีๆให้เขาทาน แล้วเขาก็จะกลับมาหาเราอีก ชื่อป้าอ้อยค่ะ อยู่ครัวป้าอ้อย ก่อนหน้านั้นป้าอ้อยก็จะอยู่โรงแรม ทำงานโรงแรมมาเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้วเราก็เลยอยู่บ้าน อยู่บ้านวันหนึ่งก็เบื่อแล้ว คันไม้คันมือก็เลยมาเปิดร้านอาหารตามสั่งดีกว่า เปิดมาก็ประมาณ 15 ปีแล้วค่ะ แต่ตรงนี้ที่อยู่มานี่ก็ประมาณ 3 ปี
แล้วป้ารู้ไหมครับว่าร้านเราได้มิชลินไกด์
ป้าไม่ทราบว่ายังไง แต่เมื่อรู้เมื่อวันที่ 9 ธันวาเนี่ยค่ะ ลูกโทรมา แม่ร้านแม่ได้มิชลินนะ ฮะ จริงเหรอ ป้าก็ร้องไห้เลยนะ มันเป็นรางวัลที่สูงสุดสำหรับอาชีพป้าแล้วอะใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนน่ะ
ชอบทานเป็นผัดผงกะหรี่ค่ะเพราะว่าเหมือนขึ้นชื่อของที่ร้านรสชาติไม่เหมือนร้านทั่วไปอะค่ะคือมันจะมีความแบบข้นแบบของไข่กับผงกะหรี่เข้าๆกัน
เกือบทุกเมนูนะลองมาหมดแล้ว มาตั้งแต่แบบพวกนักท่องเที่ยวไม่มานะเกาหลีไม่รู้จักเลย พอสักพักหนึ่งมั้งเกาหลีมาเรื่อยๆเลย เยอะมาก
ลูกค้าเก่าที่อยู่เกาหลีอะค่ะ เขาก็ส่งหนังสือมาให้ป้า แล้วก็บอกเพื่อนๆเขาที่อยู่ที่กรุงโซลอะถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่ต้องมาครัวป้าอ้อย จากนั้นมาป้าก็รับเกาหลีเต็มพิกัดเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างฝาที่เขาเขียนไว้ให้ป้า ป้าก็เขียนจดหมายไปขอบคุณเปิ้ลเนาะ เปิ้ลก็มาหาเมื่อปีที่แล้ว เมนูที่แนะนำป้ายังไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรอะแต่ที่ลูกค้ามากินก็จะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ก็จะอร่อยนวลๆ ไข่ซิ่งก็คือไข่เจียว ไข่เค็มบวกหมูบด ใส่พริกใส่กระเทียม ปรุงรสชาตินิดหน่อย ส่วนขนมปังหน้าหมูของป้านะก็จะเป็นอาหารประจำตระกูลป้า เพราะว่าจะกินกันตอนเช้า แล้วป้าก็ชอบก็เลยเอามาขาย แล้วก็จะมีน้ำอาจาดแบบโบราณ ซึ่งป้าเคี่ยวเอง เนื้อวากิวส่วนสะโพกผัดกะเพรา ผัดด้วยไฟแรงๆ แล้วก็สาดด้วยเหล้าจีนลงไป ต้มยำปลากระพงของป้าก็จะเป็นน้ำใส ใส่พริกแห้งย่าง เค็มๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ กากหมูพริกเกลือ เอาไว้ทานกับไข่ต้มหรือไข่เจียว ถ้าอยากได้ก็ขีดละ 50 บาท
ขนมปังแกมันจะไม่อมน้ำมันนะมันไม่อมน้ำมันแล้วแผ่นใหญ่ถ้ากินขนมปังอย่างเดียวก็อิ่มได้เลยอะพี่
เป็นคนกรุงเทพค่ะ ก็เลยลอง search มาเจอครัวป้าอ้อยเนี่ยแหละค่ะ อาหารตามสั่งเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นแบบธรรมดานะคะ แต่รสชาติที่นี่ไม่ธรรมดาเลย
อร่อยมากมากเลยค่ะ
คนที่อยากจะทำอาหารขาย ป้าก็อยากจะบอกว่า เราต้องทำด้วยใจอะลูกทำให้เขากินเขาไว้ใจเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่ลงไปในจานเนี่ย เราจะต้องใส่สิ่งที่ดีๆให้เขาทานทำกับข้าวให้มันถูกต้องตามรสชาติที่มันควรเป็นนะคะแล้วเรียนรู้กับมัน เท่านั้นเองค่ะ
Eating out map.